เมื่อสักครู่ผมได้หยิบใบไม้แห้งเศษหญ้าเศษดินเศษทรายออกจากทางครับออกจากแฟร์เวย์ ตามกฎแล้วเราสามารถหยิบวัตถุเหล่านี้ออกจากแฟร์เวย์ได้หรือไม่ครับ หยิบได้นะครับแต่ต้องเลือกหยิบให้ถูก ตามกฎข้อ สิบสามขีดสอง ระบุไว้ว่าบนแฟร์เวย์เราสามารถหยิบเศษหญ้าเศษใบไม้แห้ง ออกจากทางได้ครับแต่ถ้าเป็นเศษดินเศษทราย รอยไดวอตที่ซ่อมเอาไว้แล้วห้ามหยิบออกหรือห้ามกดลงเด็ดขาดครับถ้าละเมิดกฎถูกปรับสองแต้มเป็นการแข่งขันแบบแมตช์เพลย์ถูกปรับแพ้หลุมนั้นครับ แต่ว่ามีข้อแตกต่างนะครับถ้าเป็นบนกรีนเราสามารถหยิบเศษดินเศษทรายใบไม้ออกได้หมดครับ อย่าลืมนะครับบนกรีนเศษดินเศษทรายหยิบออกได้ครับ บนแฟร์เวย์เศษดินเศษทรายห้ามหยิบเด็ดขาดครับ